สวัสดีครับวันนี้ กลับมาพบกับเกม Roblox อีกแล้ว ซึ่งทุกคนอาจจะงงใช่ไหมว่าเฮ้ยทำไมน้องคุณมีศูนย์เนี่ย แล้วทำไมเปลี่ยนชื่อ Camera Hero ด้วย ก็คือคือเดี๋ยวเล่าเรื่องก่อนว่าทำไมถึงได้ศูนย์คือตอนแรกนะครับ คือน้องก็เล่นเนี่ยแหละคือได้หกแสนแล้วแบบรัวๆใกล้จะติดอันดับร้อยแล้วอะแต่คือ เออเวลาครับตรงเนี้ยเนี่ยที่ไอ้โลกกลมของเขามันชี้อยู่มันวงอยู่เนี่ย อันนี้ครับ คือมันมีเวลาจำกัดด้วยทุกคน ซึ่งมันครบเวลาแล้วมันก็เลยต้องนับใหม่เลยนะครับ ตอนเศร้าใจมากๆเลย ส่วน Weekly Prize เนี่ยตรงเนี้ย อันดับหนึ่งเนี่ยได้ปืนไม่รู้มันคืออะไร อันนี้กล่อง ซึ่งอีกอย่างหนึ่งพาไปดูตรงนี้ก่อน ที่จริงมันมีของใหม่มาด้วยก็คืออันนี้ คือมันไปเปิดมาได้ ส่วนอันนี้ที่น้องคนมีอีกอันนึงที่มัน ที่มันดูเท่กว่านะ ก็อันนี้ กับอันนี้ แต่น้องว่าอันนี้มันไม่ค่อยเก่งต้องเป็นอันสีเขียวเท่านั้นครับ ส่วนดาบเลเซอร์นี้ของคุณที่จริงตอนแรกมันเป็นแบบนี้นะ แต่ คือมันเปิดได้อีกอันนึงไง ส่วนมันก็ก็เลยต้อง เออที่จริงคือคิดว่าดาบนี้มันดูเท่กว่า แล้วมันดูแบบโหดกว่าด้วยนะครับ แถมอันนี้เนี่ยรองเท้าได้รองเท้าใหม่มาครับไปสุ่มได้ดีใจมาก ดีใจมากๆเลยนะครับ ส่วน Rocket Launcher ตอนแรกกะว่าจะใส่เป็นอะไรนะ เนี่ยปืนกลอันนี้ครับ แต่ว่ามันเป็นสีเทาไงไม่ชอบนะครับ ต้องเป็นสีเขียวนั้นถึงจะ โอ พี เออ เดี๋ยวค่อยทำแล้วกันนะ อันนี้ไว้ทีหลังเลย ดูอันดับสิ เศร้ามากๆ ตาจะไหลเลยอะ โอเค อันนี้ยังไม่เสร็จกันเลยนะครับ เจ้าสวาม แกต้องเจอ ปิ้ง ปิ้ง แล้วก็ต้องฟันมาอีก นี่ยังไงไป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  ไม่ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกต้อง ฟันไปฟันไปโดนไหม โอ้ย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  ต้องยิงยิงไป แล้วก็ยิงยิงยิง อุ้ย อุ้ยเออใครโดนบ้างครับใครโดนบ้างใครโดนมั่งกลุ่มนี้ทั้งกลุ่มทั้งกลุ่มเลย โอ้ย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  อะไรอีกอะไรอีกฮะเออต้องโดนยิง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 โอ้ my god โอ้ my god โอ้ ฟันอุ้ยอุ้ยอุ้ย ยิงยิงปืนปึ๊บเออ โอ้ยโอ้ยโดนอ่ะอ่ะโอ้ยโดนอ่ะไม่ไหวแล้ว รู้สึกว่าตัวนี้ไม่ค่อยดี เออรู้สึกเหมือนจะตายเลยอ่ะ ยิงไอ้ตัวนี้ไป เออฟาดไปต่อ โอ้อุ๊ยจุบ ตอนแรกต้องยิงไอ้ตัวนี้ไปแล้วก็ฟันตัวนี้ มันมีเลเซอร์พิเศษเหรอ เหลือตัวสุดท้ายแกไม่รอดแน่
ของเด็กเด็ก
ฟัน
เด็กสี่กับห้าขวบที่มันน้อยหน่อย
เป็นไง
ฟรีไปมันได้
โอ้โหสวาม
ซื้อไป
อย่างโหดเลยทุกคนโหดแบบมากๆเลยอ่ะโหยตัวต่อไปตัวอะไรเนี่ย
อย่าง
โอเคเหมือนจะเป็น monster นะ Spooky โอเค ตัวอะไรเนี่ย โหยคือตัวอะไรกันคือตัวอะไรกัน คือตัวอะไรกันฮะ คือตัวอะไรกัน มันก็ยังง่ายกว่าสวามอีกนะ สวามมันดูโหดอะอันนี้มันง่ายเกินไปทุกคนตอน พี วี พี อะยากกว่าเยอะ ยิ่งเลเวลโหดๆยิ่งโหดอะทุกคน ตัวนี้มันหลบได้ใช่ไหมมันหลบได้ใช่ไหม อ่ามันไงปูมันแทะกินเลยและขวานมาด้วยทุกคน โอ้ my god โอ้ my god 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 โอ้ my god เดี๋ยวกัน ขวานอันนี้ใช่ไหม คือ เอาเนี่ยเออคือไปเปิดอันนี้มารัวๆส่วนนี้มันจะเป็นแบบ improve เลยแต่น้องอยากได้นี่มากกว่าแบบซูเปอร์เลย แต่มันแพงครับต้องคอยซื้อบ่อยแล้วซื้อไปเจ็ดรอบแล้วเนี่ยส่วนอันนี้ ultra นะ นี่คือ ultra ultra ชื่อเดียวกันเลย Armor West Ming หนึ่งแต่เป็น ultra ทุกคนฟังใหม่นะ ultra เป็นระดับ ultra เลยนะครับ แต่นะคุณ คือไม่มีตังค์ซื้อนะครับก็ต้องไปเก็บตังค์จากการ ต่อสู้ โอ้ตัวนี้เท่ชอบ ฮะ แค่นี้เหรอ ง่ายเกินไอมันง่ายขนาดนี้ ง่ายมากๆอ่ะอันนี้ตัวสุดท้ายละ สไปค์ตัวหนามเหรอ โอ้โหหนามสมชื่อเลยหนามสมชื่อเลยหนามสมชื่อเลยเป็นไงเป็นไง โหดีนะป้องกันไว้ก่อน เออ เป็นไงล่ะ นี่ yes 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 ได้กล่องอันนี้มาแล้ว area complete แล้ว มันเปลี่ยนไปด้วยสองอย่างเลย ขอ open ก่อน open open ไม่ ไม่อยากได้นี้เลยอ่ะ ขออัปเกรดแป๊บ อันไหนไม่โหดต้องอัปเกรดเลยตอนนี้ด่วนๆ Merge คือชื่อ Camera Man เนี่ย เดี๋ยวจะมาบอกชื่อ Camera Man คือมันดูเหมือนในช่องดาวฟักวงนะฮะพวกเรา Camera Man Speaker Man ที วี Man อะน้องคิดว่ามันซ้ำเลยคิดว่าเหมือนพวกเรามันฮีโร่ไปปราบกลัวเหล่าร้ายก็เลยคิดว่าเออชื่อนี้เหมาะดี ก็เลยเอาเป็น Camera Hero นะครับ โอเคเอาเป็นว่าพวกเรามาเคลียร์ที่นี่ก่อน ฮะ มีสองตัวเลยเหรอ two in one two in one ทุกคนอันนี้บอสแบบ two in one two in one มากอะ two in one two in one two in one ไหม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 ล่ะ two in one ไหม two in one ไหมล่ะไอ้มันไงกลายเป็น one in one ไหมเอามีคนทะลุมาจากปากมันด้วยเห็นไหมเมื่อกี้ทุกคนต้องสังเกตดูนะ ทุกคนจะเห็นมันเลยอะเสร็จแล้ว อันนี้ ตัวนี้ตัวต่อไปที่ดวงจันทร์เลย ส่วนโลกพวกเราอยู่ตรงนี้นะทำไมตัวนี้มันจัดการง่ายจังเลย ง่ายเกินไปอ่ะ เขาแบบ hardcore แบบ hard hard เลยอ่ะ คือตัวอื่นๆมันก็ง่ายนะครับ คือมันง่ายทุกอย่างนั่นแหละ ตัวนี้ยังไม่ทันจะได้ทำอะไรเลย โห โบนัส โบนัส bonus round โอ้โห ตัวนี้มันเทพเจ้าเหรอ โห เป็น God of Moon มั้งความไอตัวนี้มันเป็นอย่างนี้เนี่ย ไม่เคยเห็นมาก่อน เออ เป็นไงแต่ก็สรุป เป็นไงล่ะ เข้าใจคำว่าแคมราสุด โอ พี ไหม Area Complete อีกแล้ว New Enemy ศัตรูตัวใหม่นะ Oh my god มีเจ้าตัวนี้อีกแล้ว Swarm ไม่โดนเกลียด Swarm ที่สุด ที่สุดของที่สุดในที่สุดของที่สุดเลย คือมันแบบ เออ คือเข้าใจนะว่าคือมันมีหลายตัวแต่ว่ามันเยอะเกินไปไม่นะ โอ้โหจัดการมันเยอะเนี่ย โอ้โหเมื่อกี้จัดการเป็นทั้งฝูงเลย ยิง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 ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะ แต่แต่ป้องกันตัวเองไว้ก่อน ป้องกันไว้ก่อน แล้วก็ยิงยิงยิง เจ้าไม่มีใครมาไม่มีใครมา อ่ะโอ้ยแพ้ทุกคน โอ้สวามแบบยังโหดเลยอะ มาไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังลองใหม่ได้ยังลองใหม่ได้ ยังลองใหม่ได้ยัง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  ยังจะอุ้ยอุ้ยหลบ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 ไหมล่ะต้องเจอต้องเจอต้องเจอนี่นี่หลบหลบซ้ายหลบขวาไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก โจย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 โอ๊ยวัด อุ๊บ โอ้โหยิงเนี่ยแบบอย่างมันมากเลยอะโอ้ยอากอากอากช่วยด้วย โอ้โห ยากเกินแพ้อีกแล้ว ครั้งนี้ต้องได้ให้ได้ สวาม แกจะโหดเกินไปแล้วต้องถูกจัดการ ต้องถูกจัดการต้องถูกจัดการ ต้องถูกจัดการดิ อุ๊ยจะ มันเหลือกำลังพลไม่ค่อยเยอะแล้ว ได้เวลาที่ เป็นเวลาที่พวกเรารอคอยมาตั้งนานก็คือเวลายิงแบบสะดุดเลยแบบไม่มีอะไรสะดุดเลย แบบยิงแบบโปรมากเหมือนคนโปรแบบ ยิงแบบโปรโปร ไงล่ะ ไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ skill skill ฝึกมา skill ฝึกมา oh my god แค่นี้ก็ยังเหลืออีกเหรอ อ้าว โอ้ใส่สักทีโอ้ yes ทุกคนคือนะคนได้ skill นี้นะก็คือ skill แบบโหดๆของน้องเนี่ยได้มาจากการที่ไปฝึก พี วี พี โอเค ภารกิจวันนี้ก็คือไปโลกใหม่ให้ได้นะครับภารกิจของวันนี้ และภารกิจอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันนะก็คือ การที่พวกเราจะต้อง ไปเขาเรียกว่าอะไรนะ พี วี พี เออ มันจะ พี วี พี ให้ทุกคนดูนะแบบ แล้วเดี๋ยวมันจะถ่ายคลิป short มาด้วยนะถ้าเกิดน้องติดอันดับที่เท่าไหร่เนี่ย สมมุติถ้าเกิดน้องติดอันดับที่หนึ่งก็จะโชว์ให้ทุกคนดูเลยนะ วันนี้โหดมากเลยนะได้ที่หนึ่งเลยก็คืออวนนี่แหละ นี่ปูยักษ์ตายแล้ว โอเคเอามากินได้เลยไหมเนี่ย ตัวต่อไป Spooky Spooky มาเลยมาเลยถึงจะ spooky แต่ก็ไม่เห็นโหดเลยนะ spooky spooky ไม่เห็นโหด spooky แต่ไม่เห็นหลอนด้วย นี่ ครับเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เป็นไงเลือดออกเลยไหม ต่อไป คือไอ้เจ้าตัวนี้ใช่ไหม Spike Spike ใช่ไหม Spike โอ้โห มาเป็นลูกบอลเลยเนาะลูกบอล ลูกบอลไง เป็นไง เป็นไงเป็นไง ตุยเลย เสร็จแล้ว area complete อีกแล้ว ฮะสองตัว เออ เอาเลย Ice Ball โหตัวนี้น่าจะยากโหใส่เมสด้วยสงสัยมีพิษนะ สงสัยติดเชื้อใช่ไหม โอ้โห แน่นอนอย่างนี้ เชื้อแน่นอน ดูจากท่านะ น่าจะติดเชื้อนะเนี่ยอ๋อหรือว่ามันเป็นตัวโควิดแหละคุณก็ไม่รู้นะครับ โอ้โห ได้ของมาเพียบเลยวันนี้ เย้ ต่อไปก็ผีสิง Adept ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะเนี่ย อ๋อ ไอตัวนี้จำได้แล้ว นึกว่าตัวใหม่ ไอตัวผีพระราชาแห่งพระเจ้านั่นเอง แห่ง Galaxy of the Moon อ่านนตั้งชื่อให้อย่างนั้นนะ เสร็จสักที Area Complete ต่อไป ฮะ ตัวเดียว แกนทู เลเวลสี่สิบสี่ โอ้ อะไรกัน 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 มันไปไม่ได้ มันไปไม่ได้ อย่าอัปเกรดอีกอะ โอเค เดี๋ยวค่อยมาดูนะกัน ไปก่อน back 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 เกาะมาพร้อมแล้ว โอเค เริ่ม ต่อสู้ เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องสุ่มก่อนทุกคน โอ้ my god Armor West มิงสามมิงสาม อะไรมา มิงหนึ่ง มิงสาม นนเช็คก่อนอันไหนโหดกว่า อ่ะมิงหนึ่งก็ยังโหดอยู่ทุกคน อะไรกันครับเนี่ย มาไม่เป็นไร พี พี เอ็น ต่อดีกว่า ตัวสุดท้าย โหยไอตัวเก่าจากดาวโลกใช่ไหมที่ไปอัปเกรดมาแน่นอนเลยใช่ไหมใช่ไหม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยเออเออเอออุ๊ยต้องฟันต้องถูกยิง ไม่โดนครับไม่โดนไม่โดนไม่โดนโอ้ย โอ้ยโอ้ย เออเป็นไงไม่ไม่นะ ต้องใช้ลูกกระสุนยิงอย่างเดียวแล้ว เออ ไม่นะ ต้องใช้อะไรที่เป็นปืนยิงเหรอ ได้ได้ได้มาเลย เดี๋ยวเอาชุดปืนยิงแบบเต็มแม็กเลยไหม แบบโปรแม็กเลยนะ อ๋อรู้ละ เดี๋ยวอีกคลิปเหมือนเดิมก่อน โอ้ my god อ๋อคือปืนอันนี้มันใช้ไม่ได้ใช่ไหมงั้นก็ต้อง คือปืนซ้ำกันไม่ได้งั้นต้อง เดี๋ยวความหวังสุดท้ายแล้วนายมินิกันนายคือตัวที่เก่งที่สุด ของปืนถึงนายจะเป็นคอมมอนแต่นายก็มีความหมาย มีความหมายมากมีความหมายแบบขั้นแรงแบบโอ้โห คือแบบ โอ พี มากอะทุกคนในตัวเนี้ย ตัวนี้มัน โอ พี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  โอ โอ้ย โอ พี เป็นไง เป็นไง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 ฮะ จะพ่นพิษอีกแล้วเหรอ เจอไม่ได้อีกดอกแล้วก็อีกดอกรัวๆไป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 แล้วก็ยิงโนดโนดโนดโอ้ย เออเออแล้ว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 ไม่นะ อีกอีกแล้วแพ้อีกแล้ว ขอให้ชนะด้วยครั้งนี้ขอให้ชนะขอให้ชนะขอให้ชนะ ขอให้ชนะด้วยนะครั้งนี้เนี่ย กันทู คลิปนี้นะคุณจะไม่ได้ พี วี พี นะกันนะเพราะว่าเวลามันไปเยอะแล้วอะ แกนทูก็แกนทูดิครับ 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 ตุ๊บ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  เป็นไงล่ะ เจอลูกดอกไม้พิฆาต อู้ตุ๊บตุ๊บตุ๊บอันนี้ต้องใช้ skill นี้ skill นี้ ส่วนนี้ skill นี้ oh my god no อุ้ยอ่ะจะ เก็บลูกกระสุนไว้ด้วย แล้วก็ อันนี้ก็ตูมเอาไว้ทีหลัง โอ้ยนี่มัน skill ใช้กับอันนี้ด้วยนะ แล้วไปเอา skill ใช้ skill นั้นตอนนั้นทำไมล่ะ skill skill อะไรครับ โอ้ไม่นะ อีกแล้ว อะไรกัน อีกแล้ว อีกแล้วทุกคนอีกแล้ว จะเอาอย่างนั้นใช่ไหม ความหวังสุดท้าย ก็อันเดิม แต่เชลเนี่ย ขอยกให้พี่คนนี้ครับ อันดับหนึ่ง หวังว่าจะชนะนะ อุ๊ย เอ้ย โหยโลไม่ได้เหรอ โลพิษใช้ไม่ได้ โลพิษใช้ไม่ได้มันอะไรกัน โลพิษ อุ้ย แตกเลย อะไรกันทุกคน โลพิษมันแตกเลยอะ อุ๊ย ทำไม โอ้ย ลบซ้ายลบขวาไม่ได้เลย โอ้ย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  อะไรกัน อะไรกัน พอพอพอ พอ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  no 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 ฮะ มันไปไม่ได้ ชนะเหรอ ชนะเหรอ yes yes oh my god ชนะแล้วทุกคน รู้สึกดีใจ Area complete new enemy อีกแล้ว เพื่อจะไปเอากล่องอ่ะ แป๊บนึงนะครับ โอเค โอเค ทุกคนนกควรเดี๋ยวอันนี้ อ่ะ ไม่ดีอะงั้น ขอเคลียร์เนี่ยนะทุกคนต้องเสร็จอันนี้ให้ได้ และเดี๋ยวเราจะไปปราบ Skibidi กัน Skibidi Toilet ไม่เดี๋ยวไม่จำเป็นต้องปราบแล้วเพราะว่าเราปราบตัวนี้เลยก็ได้ Skibidi Toilet มาแก Skibidi Toilet Skibidi Toilet เหรอ Skibidi Toilet เหรอ โอ้โห เลย แต่ก็ยังชนะแบบ easy โอเค yes นี่ด้วยกันตัวอะไรเนี่ย ไม่อยากไปดวงจันทร์แล้วไปอยู่โลกเหมือนเดิมนี่แหละ อันต่อไปสุดท้าย สิบสามเองเหรอ easy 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 ดูนะดูดูนะดูนะดูนะ ดูนะดูนะเนี่ย ไม่ทันทำอะไรเลยงงว่าอันต่อไปของโลกใบนี้เนี่ยมันเป็นอะไรนะของโลกของเราคือ Area Clear โหยก็ตัวใหม่อยู่ดีแล้วมี Skibidi Toilet ด้วย งั้นพวกเรามาเสร็จเรื่องก่อนเลยดีกว่า นี่เจ้ามนุษย์ต่างดาวออกไปจากบ้านเมืองพวกเราซะ เออ โอ้ my god โอ้ my god ได้ขวานมาโอ้ my god อะไร เป็นไปไม่ได้อะ คือง่ายไปด้วยนะทุกคนมันง่ายมากๆอะ ง่ายเกินไป โอเคต่อไปสไปค์อีกแล้ว ง่ายเกินไปแต่การง่ายมากเลยทุกคน อี พี นี้ไปหลายนาทีแล้วเนี่ยตอนนี้ เฮลทุกเคลม เคลมได้แล้วเคลมได้แล้ว แค่หกเหรอโอเคเอามาเลยมาเลยมาเลยไอตัวพระราชาไอตัวก๊อตก๊อต ก๊อตเหรอก๊อตจริงเหรอก๊อต ก๊อตก็ลองดูดิตีทีเดียวตายตีไม่กี่ทีตายเลยอะ แล้วคุณว่าตัวนี้เท่สุดแล้วไอตัวเมื่อกี้มันมีหินลอยมาด้วย แต่ปลดล็อกโวใหม่แล้วอะ เนี่ย โอ้ เดี๋ยวก่อน ขอนี้ตัวสุดท้ายก่อนสุดท้ายปิดคลิปเลยปิดคลิปเลย พร้อมกับเปิดกล่องด้วยนะ ไม่รู้ว่าในกล่องมันจะมีอะไรพวกเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเค หวังว่าจะมี Skibidi Toilet เธอขอให้มีนะในดวงจันทร์สกิ ไปดวงจันทร์เลยนะครับ Skibidi ไปดวงจันทร์ Skibidi Toilet เฮ้ยมีมีเถอะมีมีไหมมีไหม ไม่ วามไม่เอาแล้วครับไม่เอาแล้วครับ ดาวนี้โอเคพอแล้วทุกคนมามาเปิดอันนี้ก่อนก่อนเลย ได้ hammer แบบ super oh my god โอเคมาเปิดอันนี้กัน สามสองหนึ่งศูนย์ hammer อีกแล้ว โอเค เดี๋ยวมาดูอาวุธใหม่ของพวกเรากันบ้าง นี่พวกเราไม่เคยได้แบบซูเปอร์มาก่อนเลยนะเป็นของชิ้นแรกที่เป็นซูเปอร์ของพวกเรานะครับของชิ้นแรกเลยนะ ชิ้นแรกเลย ดูปากคนนับ ชิ้นแรก เข้าใจไหม โอเคเชิญใส่เลย ก็ดูเท่นะครับ อันนี้มันดูโหดก่อนด้วยนะ โอเคก็ไว้สำหรับคลิปหน้าไว้กลับมาพบกันใหม่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะไปพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย